สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับ วันนี้ลูกค้าเอารถ Ford Ranger Double Cab นะครับมาแก้ไขช่วงล่างใหม่ครับ โจทย์ก็คืออยากให้รถมันขับดีขึ้น ขับสนุกขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอยากได้รถยก 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจัดชุดอะไรให้นะครับ ไปดูกันเลยครับผมครับผมเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับเราใส่ให้เป็น Old Man emu นะครับ nitrocharger sport แบบ Full Set นะครับก็ตอนนี้รถยก 2 นิ้วนะครับชุดปีกนกนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับของ Sun นะครับแล้วก็ชุดลูกหมากกันโคลงของ Sun นะครับแก้ปัญหานะครับระยะลูกหมากกันโคลงนะครับไม่มีปัญหาเรื่องลูกหมากกันโคลงหักงอแน่นอนครับผมโช้คชุดนี้นะครับ nitrocharger sport ของ Old Man emu เนี่ยให้อารมณ์นุ่มนวลขับสบายนะครับและยศ 2 นิ้วนะครับเหมาะกับเจ้า Ford Ranger มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับผมด้านหลังคันนี้นะครับเป็นโช้ค Old Man emu nitrocharger sport เหมือนกันครับผมแล้วก็รองก้อนให้ไม่สูงขึ้นนะครับได้ความสูงประมาณ 2 นิ้วนะครับขับ feeling สนุกขับดีแน่นอนนะครับแก้ปัญหารถดีดรถกระดอนนะครับได้แบบจบแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใส่เสร็จแล้วเป็นอย่างไรครับ อย่าพลาดนะครับโค้งสุดท้ายนะครับกับโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาลนะครับซื้อยางที่ป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30,000 บาทนะครับรีบมาจัดกันนะครับก่อน 15 กุมภาพันธ์นี้ครับผม